สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,273.43 จุดนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา 6.29 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้นมา 0.5% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 46,000 ล้านบาทเศษๆนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับก็เป็นการฟื้นตัว rebound ขึ้นมาตามตลาด ภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับที่ส่วนใหญ่นะครับก็เป็นการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับก็ได้ sentiment เชิงบวกหนุนมาจากทางด้านของตลาดหุ้นจีนนะครับที่ทางด้านของธนาคารกลางของจีนก็คือ PBOC เนี่ยนะฮะก็มีการ ประกาศลดสัดส่วนการสำรองของสถาบันการเงินนะครับในการทำ ธุรกรรม forward ของ เงินต่างประเทศก็ปรับลงมาเหลือ 0% เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หนุนทางด้านของตลาดหุ้นจีนวันนี้ก็บวกขึ้นไป กว่า 3% ด้วยกันนะครับแล้วก็เอเชียวันนี้ก็บวกขึ้นมาเนี่ยแทบจะทุกประเทศเลยนะครับแล้วก็ทำให้บ้านเราวันนี้ก็เลยบวกขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ขณะที่ประเด็นในประเทศวันนี้ก็มีเรื่องของการประชุมครม.นะครับก็ เลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นนะครับก็คือปกติจะประชุมกันวันพรุ่งนี้แต่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะก็เลยมีการประชุมกันวันนี้แล้วก็มีเรื่องของการอนุมัตินะครับเรื่องของมาตรการ กระตุ้นนะเรื่องของการบริโภคนะครับก็คือ มีการอนุมัตินะครับทางด้านของมาตรการเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาตรการคนละครึ่งแล้วก็มาตรการช็อปดีมีคืนนั่นเองนะครับก็เอามา3มาตรการรวดตรงนี้เลยนะครับก็ เป็นประเด็นที่อีกอันนึงเหมือนกันนะครับที่ก็มาหนุนตลาดวันนี้ให้มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 นะครับของบ้านเราในวันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย5รายด้วยกันนะครับก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศครับ โดยในวันนี้ กลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธิก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับหลักๆก็ไหลเข้าในหุ้นปตท.ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธิก็เป็นทางด้านของกลุ่มอาหารนะครับหลักๆก็ไหลออกจากหุ้น CPF แล้วก็ MINT นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ STA นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง 9.01% ด้วยกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็ยังคงได้แรงหนุนนะมาจากทางด้านของราคายางที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมานะครับแล้วก็ มาจากเรื่องของความต้องการถุงมือยางที่ยังอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ โดยคาดว่าผลประกอบการไตรมาสที่ 3 นี้ก็จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของบริษัทลูกอย่าง STGT ด้วย เช่นเดียวกับทางด้านของเนอร์นะครับวันนี้ราคาหุ้นก็ขึ้นไปอีก 8.25% ด้วยกันนะฮะก็ยังคง แรงอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้เนี่ยก็คาดว่าผลประกอบการไตรมาสที่ 3 นั้นก็จะเติบโตโดดเด่นเช่นกันนะครับก็ มาจากเรื่องของการ เพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาของโรงงานใหม่ แล้วก็ไตรมาสที่ 4 นั้นนะครับก็จะยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องจากโรงไฟฟ้านะครับ กำลังการผลิต 4 เมกะวัตต์ซึ่งก็จะ มีการทยอย COD กันขึ้นมานะครับแล้วก็มีแผนที่จะขยายกำลังผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้น ทางด้านของเนอร์วันนี้ก็ยังคงปรับขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนทางด้านของ KTIS นะครับวันนี้ก็ยังขึ้นต่อนะครับจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับบวกขึ้นมาอีก 8.89% ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ยังคง ได้แรงหนุนมาจากราคาน้ำตาลโลกนะครับที่ทำระดับสูงสุดในรอบของครึ่งปีหลังนะครับของปี 63 นะครับก็คือเป็นในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมปี 63 นี้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็มาจากเรื่องของปรากฏการณ์ลานิญานะครับก็เลยส่งผลให้อุปทานน้ำตาลก็หายกันไปนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็ เป็นทางด้านของตัว TQM นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นนะฮะก็ยังคงลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ เป็นผลนะครับมาจากเรื่องของ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทางด้านของผู้บริหารเองก็มีการเปิดเผยนะครับว่า มีการขายหุ้น Big Lot นะครับ 3.68% นะครับเอาขออภัย 3.68 ล้านหุ้นนะครับให้กับทางด้านของกองทุนต่างชาตินั่นเองนะฮะก็เพื่อเป็นการ เรียกได้ว่าร่วมมือกันนะครับทางพันธมิตรทางธุรกิจนะฮะแล้วก็ ช่วยเพิ่มสภาพคล่องของหุ้นด้วยนะแต่ว่าวันนี้ราคาหุ้นก็ลงไปอีก 3.03% ด้วยกัน ส่วนทางด้านของ GFPT นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.2% นะฮะก็ ยังคงมีแรงกดดันนะครับมาจากเรื่องของต้นทุนอาหารสัตว์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือราคาสัตว์บกในประเทศนะครับตอนช่วงนี้เนี่ยก็ อ่อนตัวกันลงมาเพราะว่าเข้าสู่ช่วงของเทศกาลกินเจนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของเซเป้นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.43% ด้วยกันนะฮะ อันนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของการขายทำกำไรนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นมาเยอะกันพอสมควรนะครับก็มาจากเรื่องของความคาดหวัง งบไตรมาสที่ 3 ที่กำลังจะออกมานี้นะครับก็น่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของ NRF นะครับก็ เพิ่งจะเข้าเทรดวันแรกนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันนี้เป็นการเทรดวันที่2นะครับราคาหุ้นก็ลงไปค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ 9.09% ด้วยกันนะครับก็หลังจากวันแรกนะฮะวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็ ราคาหุ้นก็ปิดนะเหนือราคา IPO ไป 31.52% นะวันนี้ก็เลย ถูกขายทำกำไรกันออกมานะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาก็ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับเฉลี่ยก็บวกขึ้นมาได้ 0.3% ส่วนทางด้านของดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็ติดลบไป 0.1% ครับ ทางด้านของ Gold Spot นะครับก็ติดลบไป 0.3% ตอนนี้อยู่ที่ 1,922 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ติดลบไป 1.3% นะครับตอนนี้อยู่ที่ 42 เหรียญกับอีก 30 เซนต์ต่อบาร์เรลแล้วก็ค่าเงินบาทครับวันนี้ก็อ่อนค่านะครับมาอยู่ที่ 31 บาท 18 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ